ก็ขอย้ำเพื่อความเข้าใจข้ามันดาแทนพุทธบริษัทว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกการที่จะหนีนรกได้ก็คือหนึ่งตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าว่าหนึ่งคิดถึงความตายไว้เสมอไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะมีในวันนี้ก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสกั่ควับนัะของเปรศการี ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่วความตายเป็นของเที่ยงท่านนั้นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าจะตายวันนี้ไว้เสมอหลังจากนั้นก็สร้างความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยในความดีของท่านต่อไปก็ทรงสินให้บริสุทธิ์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมากแต่ว่าจงหยาบ่อลอ,อารมณ์ใจให้ตกใน,นด้านของความต่ําต้องดึงใจไว้ใน,นด้านของความดีนั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญาการฝึกสมาธิจิตปัญญาเต็มพุทธบริษัทก็ขอน้อมนำอภุธธานสติกรรมฐานขึ้นมาก่อน การฝึกสมาธินี่สมาธิแปลว่าการตั้งใจให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจถ้าจะไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าที่เขาทำด้วยกระดาษก็ดีแรือเขาทำด้วยฟางเรือสั่งก็ดีปั้นด้วยดินก็ดีปั้นด้วยปูนก็ดีหล่อด้วยโลหะก็ดีจิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรแก่การไหว้พระคุณมากเกรงว่าเขาจะติถินินทาเพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกธรรมทั้งแปดประการคือยังติดอยู่ในลาบแล้วก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาบลาบเสื่อมไปติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสื่อมยศยังหวั่นไหวในคำนินทาพอใจในคำดันเสริญ พอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข์ธรรมดาขอ้นชาวโลกเป็นอย่างนี้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านาทิโลเกออนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกแต่เราก็รู้แล้วแต่ว่ายังหวั่นไหวอยู่ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมมากนะักถ้าสังคมนั่นเข้ามายกมือไหวเราก็ไม่ไหวก็ได้ แต่ใจพร้อมยอมรับนับถือด้วยความเคารพจริงได้จริงความจริงใจถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่เป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าแน่ในตอนที่7ได้มาพูดมาถึงวิธีปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธิให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มาก กำลังนี่จงอย่าให้เครียดปัรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้นเชื่อองค์สมเด็จปทศพลคือพระพุทธเจา้าถ้าหาว่ายอ่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีกคำว่ากรารมสุขานิการนิโยคท่านแปลว่ายอ่อหย่อนแต่ความจริงการมะแปลว่าความใครเพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไป เลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ชานขั้นนี้ในเวลานั้น <c oughs> อารมณ์พุ่งร่างก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีกต้องทำใจแบบสบับายให้อารมณ์เป็นสุขถ้าความสุขมันหมดไปไม่ได้ความหวั่นไหวไม่ได้ความพุง้งซ่านแล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดราวทำเอาแกกันแค่มีกำไรอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าฝืน ใต้ข้าก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก็ยอมรับได้บอกมาแล้วตั้งแต่ตอนที่เจ็ดว่าถ้าขี้เกียจทำน้อยๆจะได้ผลมากในเอาก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่งทวนดาท่านครูบาอาจารย์หลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านดีสอนมานั้นทรงคุณพิเศษจริงๆ ามว่าทราบได้ยังไงก็ต้องตอบว่าทราบด้วยกำลังใจของท่านในการที่แต่นึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่องแตทท่ที่ท่านแสดงออกมาทางกายทาวาจาสิอย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนยาตมาไม่ใช่คนได้เจตุปริยาณขั้นวิเศษวิโสหรือว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้ นั่นก็นหมายความว่ายังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคนแต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลยอตัตมานึกเรื่องอะไรขึ้นมาแท้พูดเรื่องนั้นทันทีทั้งทังที่ยังไม่ออกจากปากคือว่าท่านคุยกับคนอื่นอตัตมานึกพับเรื่องนี้ขึ้นมาท่ันหันมาพูดเรื่องนั้นทันทีอย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมียานพิเศษจริง แต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จําเป็น,าาน,น,ปปนต้องพิสูจน์กันจะต้องไปพิสูจน์กันทาไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้วรู้จิตใจใันขั้นนั้นแล้วไม่ต้องพิสูจน์เป็นพาระอรหันต์หรือเปล่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็สนแสดงว่าจิตละเอียดมากจิตท่านมีความสะอาดมากแล้วก็ยอมรับตัวผีพระประเภทนี้อาตมาเมื่อหนุหน่มๆบวชใหม่ๆ ระยะนั้นพบหลายองค์แต่และองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกันนั่นก็คือว่าเวลาตอนหัวค่ำท่านบอกว่าตอนหัวค่ำในอยากขยันมากนักการนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้ามเวลาถ่ายอุจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไรเรื่องตอนนี้ระบ,บรรดาแต่พุทธบริษัท เมื่อจะมาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ท่านเคยแนะนําว่าเวลาไปถ่ายอุจาระก็ดีนั้นถือว่าเป็นการปรามาต์พระพุทธเจ้าความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉลาดจริงไปเจอพระที่มีความสําคัญจริงๆที่ก็บอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลาจะถ่ายอุจาระปัสสาวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่ ก็บอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาถ่ายจะร,ระปัสสวะจะทำยังไงถ้าปล่อยว่างตอนนั้นกําลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอกุศลก็จะพาให้ใจของตนและอาทิตสมานกกายของตนลงมากไปท่านแนะน <c oughs> ําดีแต่การแนะนําด้านไอเอากําไรท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันง่ายๆ แล้วได้กําไรสูงสูงนักค้ากําไรแต่ไม่เกินคนถ้าเกินคนนี่ก็หมายความคิดต้องการกําไรเลยนิพพานนี่เกินคนแน่ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค้ากําไรเกินคนเพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพานยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจนะังนั้นไม่ได้ การอากำไรแท้บอกว่าอย่างนี้เวลาขวค่ำอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมามากเหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆหม่พอตื่นขึ้นมากายไม่ทำงานแต่ใจไม่คิดแล้วพอถึงเวลาค่ำร่างกายอยากพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามากถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลำบากผลดีจะไม่เกิด ไอ้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วงคิดว่าเวลานี้ต้องทําใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัวเมื่อความง่วงเข้ามาครอบงาความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มีนี่ก็แนะนําว่าถ้าทําไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดีการจเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ ไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนั่งนอนยืนเดินใช้ได้ถ้าอยู่ตาลำพังจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งคตมาตนั่งพับเพียบนั่งเยข้อคานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่างนอนก็ได้เองกายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินเขาได้ดกดจงกลมเป็นว่าทำได้ทุกดิยาบทแต่ถ้าบังเอิญเกิดความเพลียความวุ่นขึ้นมา แต่บอกจงอย่าฝืนนอนเลยนอนแล้วจับลมหายใจเข้าออกจับคำภาวนาเพียงเท่านี้ถ้าภาวนาให้หลับไปถ้าขณะใดถ้าจิตยังไม่ถึงฌานจิตมันจะยังไม่หลับถ้าจิตถึงฌานมาลายตัดหลับทันทีแล้วถ้ากบอกว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมง ท่านถือว่าเป็นการทรงชานนั้นทรงชานนั้นตลอดเวลาที่เราหลับจึงกว่าจะตื่นถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลต่างกำลังชานทันทีนั่นคือตกนรกไปได้แล้วข้อนี้บรรดาเต็มพุทธบริษัทโปรดทราบว่าขั้นของสัญยอดสามทำอะไรไม่หนักถ้ามีกำลังใจแค่ปฐมฌานใช้ได้ สมาธิไม่สูงเลยคําว่าปฐมฌานเป็นเครื่องสังเกตก็คือว่าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาอยู่ก็ดีรู้ลมไม่ใจเขาออกก็ตามในตอนนั้นหูเราได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่างได้ยินชัดเจนแจ่มใสต่างกำลังที่เขาส่งเสียงกัน ในขนาดนั้นเราสามารถภาวนาก็ได้พิจรารณาก็ได้ไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้ท่านเรียกว่ามชานไม่มีอะไรหนักนี่เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีเบาๆนั่นก็การเจริญพุทธานปัติกรรมฐานนี่บรรดาแทพพุทธบริษัทถ้าใช้กําลังใจจับพระรูปประโฉงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จะเป็นการดีมาก แต่ว่าท่านที่จะทำอย่างนี้ได้เฉพาะที่ท่านได้ทิพยคุยานในหลักสูตรของวิชาสามเท่านั้นกับหลักสูตรของวิญญาณถ้าได้มโนมยิทธิซึ่งมีทิพยคุยานอยู่ด้วยจึงจะทําได้ถ้าเราไม่ได้หมวดสองหมวดนี้ก็ใช้จับรูปพระพุทธรูปตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นคือตอนที่เจ็ด ตอนนี้ก็มาคุยกันการแนะนำเอาไว้แค่นี้พอทำแค่นี้พอถ้าถามว่าทำนิดนิดหน่อยจะมีในสงหรือจยงจะลืมว่าทำครั้งละนิดครั้งละหน่อยทำครั้งละน้อยสองสามนาทีย่อมมีอานิสงส์ขณะที่เราทำจิตไปสมาธิเมื่อไรเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทันทีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใด ทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งเป็นกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานความดีจะสะสมตัวอยู่เสมอถ้าถามว่าคนที่ทําความดีวันเล็กวันน้อยตายแล้วจะมีอานิสงส์อย่างไงจะมีผลเป็นประการใดความจริงเรื่องราวในพระพุทธศาสนาก็มีมาก แต่วันนี้ต้องของประทานอภัยกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในฐานะที่าตมาต้องซอ้อมตายมาหลายวาระการตายที่มันตายจริงๆไม่ได้ซ้อมแต่ตายแล้วกลับฟื้นคือขึ้นมาของระทานอภัยดื่มน้ำนิดหนึ่งเมื่อกลับฟื้นขึ้นมาย่อมมีผลในการตายครั้งนั้น ข้อ,อความตายตอนต้นมาคุยกันและเวลาสักประมาณ14นาทีท่านนั่นหลายจะได้ทราบว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าวันละเล็กวันละน้อยทุกทุกวันย่อมเมนนสงอาตมาเองเมื่อสมัยที่เป็นเด็กต้องถือว่าพอจำความได้ท่านแม่ก็บอกให้ภาวนาว่าพุทโธ แต่การภาวนาของเด็กไม่มีอะไรจริงจังถ้านึกในใจท่านถือว่าไม่ได้ภาวนาตามที่ท่านสั่ง,งต้องภาวนาให้ท่านได้ยินคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธอย่างนี้สามครั้งเท่านี้ท่านบอกใช้ได้หลับได้ต่อไปจะนึกยังไงก็ไม่ว่าพอน,นอนลงไปพับต้องบังคับเอาภาวนาพุทโธให้แม่ฟัง อาแต่มาเป็นเด็กไม่ภาวนาก็ไม่ได้เพราะก็เครื่องลงอาญ,ญาอยู่ใกล้ท่านคือไม่เร็วแต่คืนขัดคำสั่งเดี๋ยวไม่เร็วก็วิ่งมาแล้วไอ้เจ้าไม่เร็วนี่มันก็แปลกมันปฏิบัติตามคำสั่งของมือของท่านเด็กขาดทันทีทันใดไอ้าการกลัวทำไมกลัวใครก็บอกกลัวไม่เร็วไม่ได้กลัวแม่ แม่จริงๆไม่น่ากลัวแต่แม่เดียวน่ากลัวมากถ้าวันไหนเบอร์เอินนอนหลับไปก่อนไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธท,ท่านฟังหรือว่าจะว่าพุทโธแต่ว่าดังหรือไม่ดังก็ตามท่านไม่ได้ยินเมื่อเอินเข้าที่นอนก่อนท่านแล้วก็หลับไปเข้าไปแล้วท่านจะปลุกให้ตื่นขึ้นมาภาวนาว่าพุทโธก่อน ก่อนจะหลับนี่ต้องภาวนาพุโทโธก่อนเราจะบอกว่าพุทว่าแล้วคุณแม่ทำไม่่รับฟังบอกต้องว่าเดี๋วนี้กนอนว่าทั้งท่านเองก็ว่าพุโทโธพุโทโธพุทโธก็ไม่ใช่พุโทโธเป็นไกลเป็นพุทโธไปท่านก็ไม่ว่าอะไรหลับก็หลับไปอาศัยอย่างนี้จนทั้งเป็นเด็กโตอายุ10ปีเศษแต่ว่ามาโตขึ้นมาหน่อยเกิดกากรกลัวผี ไอ้ผีเนี่ยมากลัวจริงๆเคยเห็นผีบ้างแล้วเปล่าก็จําไม่ค่อยได้นักตอนเป็นเด็กแต่ความรู้สึกมันกลัวมากถ้ามีใครเขาเผาศพกันที่ไหนถ้ามีผิพาดยิดยนเสียงแต่พลมอนก็ดีหรือตีกลองประคมศพก็ดีอีตอนนั้นนอนไม่ได้แล้วคนเดียวนั่นนอนไม่ได้ต้องหาเพื่อนนอน เวลาจะนอนก็ต้องหาอะไรมาทับทับตีนมุงอุดล่องเรกรงว่าผีจะลอดจากล่องขึ้นมาบ้างเรกรงผีจะลอดมุงเข้ามาบ้างเอาเรามาทับตีนมุงเขไว้ความกลัวไม่กลัวขนาดนี้ถ้าเวลากลางวันเข้าห้องเข้าห้องข,าข้างในคือในห้องอ่ะเขาใช้งานไปอหยิบอะไรในห้องก็ตามก็ยังกลัวผีตอนกลางวัน ทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างนอกก็ยังกลัวเวลาไปหยิบของแล้วเวลาเดินออกไม่เอาหน้าออกเอาหลังออกถอยหลังมหาประตูกเกรงว่าผีจะมาจับหลังในเมื่อท่านแม่เ่็นบอกว่าถ้ากลัวผีอย่างนี้ปกติผีนี่กลัวคำมพุโตคือกลัวพระพุทธเจ้าเป็นอนุนวัตในเมื่อท่านบอก ท่านก็นเลยบอกว่าต่อนนี้ไปท่านนึกความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรให้ภาวนาวาพุทโธทันทีถ้าอย่างนี้ผีจะไปไกลแสนไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนว่าขอบารม,มีของพระเดชปรสสัมมธรรมพุทธเจ้าจงช่วยกําจัดผีไปให้ไกลแสนไกลและภาวนาวาพุทโธในเมื่อความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรก็ภาวนาวาพุทโธ ถ้าความไม่กลัวไม่เกิดขึ้นก็ไม่ภาวนาพระพุทธทองญาติโยมฟังตอนนี้แล้วก็จำไปด้วยนะว่าแต่มาตอนเด็กไม่มีอะไรจริงจังกับพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกตอนมาบวชแล้วนี่เข้าใจชัดตอนที่บวชใหม่ๆพรรษาแรกอยู่กับหลวงพ่อปานคืนวันหนึ่งล้กก็มาเช้าหมดเจริญพระกรรมฐา,าน ้ามึดก็ตอนตีสองก่อนหน้าตีสองนิดต้องตื่นแบบนั้นทุกวันเวลานี้ก็ยังตื่นไปแบบนั้นเป็นปกติเพราะชินกับเวลาการตื่นเวลาตีสองก่อนหน้าตีสองประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นก็เดือดตีหนึ่งครึ่งถ้าเกินไปบ้างล้างหน้าล้างตาเสร็จทำวัดสมดมนต์เสร็จถึงเวลาตีสองตรงลุกขึ้นจเจริญพระกรรมฐาน คือมานนั่งเป็นกรรมาฐานภาวนาตามอธิยาัยมาวันหนึ่งพอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างจะลางหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดใช่ไมมเมียโอ้โหเยอะแยะจำนวนสักสองร้อยคนกว่าโดดที่ชานตึงตังคมคลมก็มองดูอะไรกันแน่เห็นว่าผีไม่มีหัวเท่านั้นก็เลยสงสัยตัวน,นั้นจิตความกลัวไม่เกิดไม่เกิดขึ้น ว่าไอ้พวกนี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้เลิกล้างหน้ามาสวดมนตมาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดก้นมาตามมาโดดในกุฏินั่งกรรมาฐานมันก็โดดใกลๆก็ช่างมันใจสบายพอถึงตีสี่เลิกพระพระลูกคนสวดมนตตอนนั้นไปนอนเจ้าผีตนหนึ่งโดดเข้ามาคล่อ,อ,อกก็ตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หยิบ วาตีผีตีมันมันก็กดมือขวาไว้เพราะจะมือซ้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้จะว่ายังไงมันก็ว่าตามว่ากระถาขับผีเพราะว่าไปจกมันบอกว่ากูไม่กลัววายบทหนึ่งมันบอกบทนี้เหมือนได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่ออีครึ่งมันได้ว่าผีคนนี้เรียนมามาก ต่อไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหนก็เลยนึกในใจว่าโอ๋นอโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้ามนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพระก็ดีเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่านนึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าค่อยช่วยกำจัดผีตัวนี้แล้วน,นึกภาวนาในใจว่าพุทโธแล้วเป่าพวดเดียวเจ้าผีก็โดดโหกเมงเกงเก้โดดวิ่งหนีไปเลย นี่ดำดาท่านพุทธบริษัทความจริงท่านแม่บอกสมัยเป็นเด็กๆจะว่าท่านหลอกเขาไม่ได้ผลมากรดปรากฏสมัยเมื่อบวทพรรษาแรกแล้วมาว่าถึงผลอีกผลหนึ่งต่อมาอายุสิบปีเสร็จๆก็เกิดเป็นโรคอหิวาตายกับเขาแต่ตอนไป็นโรคอหิวาใหม่ๆรอมเติมท้องเดินใหม่ๆ ท่านแม่ก็ภาวนาว่าพุทโธแล้วท่านอาวุธรูปมาตั้งให้เห็นแร้ตท่านมองดูพระพุทธรูปแล้วว่าภาวนาว่าพุทโธพระพุทธเจ้าจะช่วยหายโรคมันเจ็บมันเสียดท้องหรือเกิดมันเจ็บท้องมากท้องถ่ายก็เพียงมีความร้อนสูงพอถ่ายสามครั้งก็เริ่มจะหมดสติหมดแรง หมดแรงแต่สติอย่างดีใจก็ภาวนาพระพุทธโธตอนนี้ลืมตาก็ไม่ค่อยจะไหวกายขยับไม่ไหวใจก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปคิดว่าขอพระพุทธเจ้าโปรดช่วยหายโรคเถอะเห็นจะเป็นแบบเดียวกับมัตตกุณลีเทพบุตรภาวนาไปภาวนาไปเห็นภาพพระพุทธรูปตอนนี้หลับตาแล้วไม่อยากลืมตา เห็นภาพรูปรอยข้างหน้าสายเจ้าสายสะอาดมากเหลืองอร่ามภาวนาไปภาวนาไปพระพุทธรูปใหญ่ขึ้นมาทุกทีทุกทีผลที่สุดก็กลายเป็นพระสงฆ์แ้ว่าสวยงามมากยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นตอนนี้ร่างกายไม่รู้สึกทุกขเวทนาเพราะโมไปสนใจความสวยของพระพุทธเจ้าเสีย ตอนนั้นเองจิตออกจากร่างที่เรียกว่าทิสมานากายเมื่อจิตมันออกจากร่างไปก็ไปเป็นคนแต่ไม่ใช่คนปกติเป็นคนผิดปกติไอ้คนผิดปกติเขาเรียกคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนื้อเป็นแก้วเมื่อนิสัยเป็นแก้วสวยจริงๆหนพื้นเสื้อก็ดีกางเกงก็ดีมีชดาด,ด้วยเป็นทองคําทั้งหมด แล้วก็เหนือทองคําผิวทองคำงหมดว่ราะดับไวด้วิเพชแรแพรวพลาเป็นยับเป็นเพชรใสเป็นใบ,บกายมากสวยมากร่างกายทั้งหมดจะยกแขนยกขาขึ้นมายังไงก็ตามมันเบาหมดจะยกย่างไปตรงไันมันเบาหมดร่างกายไม่ใช่เดินมันมันลอยๆมันเบาเหมือนก็นุ่นปลิวลมตอนนั้นก็ไปหาท่านแม่บางไปหาท่านหลวงบางเรียกใครก็ไม่มีใครสนใจ ทุกคนก็นั่งมองแต่ศพิีตายอยู่ตอนนี้บรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทก็ผู้รับฟังอาจจะสงสัยถามว่าชสียดายร่างกายไหมก็ต้องตอบว่าเวลานั้นไม่รู้สึกเสียดายเลยไม่อยากได้มันด้วยมันสุกกระโลกเยอเกินมันมีแต่ความสุกกระโลกมีแต่ความเศร้าหมองมาดูกายใหม่มันสวยมาก ขนาดเนื้อเป็นแก้วสายเจ้าพื้นทั้งหมดของผ้าเสื้อกางเกงมันเป็นทองคําทั้งหมดเพื่อประดับประดาสวยสดงามแล้วประดับปริเพชรเพชรนี่เต็มไปหมดผ้ายาวขนาดไหนเพชรประดับเต็มขนาดนั้นไม่เห็นเนื้อทองของเสื้อผ้าเลยในเมื่อไม่มีใครสนใจก็ไปย,ยืนอยู่หลังบ้านคิดว่าจะยืนเที่ยหลังบ้านยังไม่คิดจะไปไหน เห็นคนเดินกันมาประมาณ200คนมีหคนหน้าสูงใหญ่มากคนทุกคนที่ตามมาหัวแค่เอิบบ้างไม่ถึงเอวบ้างแล้วมีสองคนขนับกลางมีคนไทยมีคนหลังหนึ่งคนเวลาบันเหลือน้อยบรรดาแทนพุทธบริษัทก็ถามคนหน้าวันลุงจะไปไหนครับเขาก็กลางตำราออกมาเปิดพับเขาบอกหลานไม่อยู่ในบัญชี ไปกับลุงไม่ได้กลับเขาบ้านเสียอัตมาก็นึกแต่ใจอแต่ลุงนีบ้าถามว่าไปไหนดันบอกก็ไม่มีในบัญชีกย็ย้ะบอกเราว่าไปไหนสักคำก็ไม่บอกต่อมากรถามคนตรงกลางตงนหลังเขาก็พูดเหมือนกันก็เลยปล่อยเขาเดินไกลไปประมาณสักหนึ่งกิโลก็เดินตามไปเรื่อยๆ มันไม่รู้สึกเหนื่อยเขาเข้าป่าขึ้นเขาลงเขาไปแต่เข้าป่าดะม้อไปเรื่อยๆพอถึงป่าสูงใหญ่เขาก็เกิดสำรวจคนด้านทั้งด้านโนนเป็นนรกยืนอยู่บนยอดเขาเห็นสำนักขมวา,ายยมมีอาคารสามหลังและมีคนรประเภทเมนุษย์เรายืนเป็นกลุ่มๆกลุ่มประมาณร้อยคนบ้างเกินร้อยเกินร้อยคนบ้างมีคนตัวใหญ่ๆแบบนั้นถือค้อนบ้างถือหอกบ้างถือกระบองมาคุมอยู่กลุ่มละคน ถามท่านลุงว่าที่นั่นแดนอะไรท่านบอกว่าที่นั่นเป็นสำนักของพญายมภาพคนที่เห็นนั่นเคยไปจากนรกให้ไปเกิดแล้วกลับไม่ทําความดีเขาจับนำมาลงโทษใหม่เห็นคนเดินออกมาจากสำนักพญายมท่านบอกนั่นพญายมตัดสินแล้วต้องไปสู่นรกชี้เป็น,น,ขนดข้างหน้าไกลามากแต่ว่าเป็นทะเลเพลิงจับทองฟ้า ท่านบอกโน่นเอาไปที่โน่นถามได้บอกว่าผมอยากจะลงไปดูได้มัางได้ไหมถ้าบอกไม่ได้หลานคนที่ภาวนาด้วยพุทโธเรือร่อหลังก็ตามหรือภาวนาว่ายังไงก็ตามท่านึกถึงรพระพุทธเจ้าไว้เป็นปกติคนประเภทนี้ลงไปในแดนนั้นไม่ได้ถ้าลงปล่อยให้ลงไปลงมีโทษจะต้องถูกทำโทษห้อยหลายกลับ ท่านก็นแนะนำว่าทีหลังถ้าต้องการจะรู้อะไรนึกถึงลุงแล้วมาที่นี่ลุงจะให้ดูทุกอย่างก็เป็นความจริงทีหลังพอนึกพับก็ไปถึงที่นั่นทันทีนึกถึงลุงลุงก็มาถึงอยากดูนรกลุงให้ดูนรกอยากดูนางฟ้าเทวดาวิมานท่านเห็นหมดอยูใ่ใกล้ๆเป็นน้นว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทหลายการคํำภาวนาว่าพุทโธไม่จะเล็กน้อย ถ้าจิตช่ำชองขึ้นใจประโยชน์มันเป็นอย่างนี้ตกนรกไม่ได้แต่ว่าเวลานี้จะพูดไปก็พูดไม่ไหวบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะเวลาหมดพอดีสำหรับในตอนนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี Thank <laughs> you.